สวัสดีครับ วอเจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี วันนี้รถเข้าใหม่ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้สีเดิมๆ สวยๆ ยางดีสี่เส้นนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง คันนี้รถถ้ารถตามสภาพ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เก็บสภาพบวก สองหมื่น เป็น สองหกห้า นะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้ทำสีเสร็จ ทั้งคัน สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ ยางหลังดีอยู่นะครับ คันนี้อีกคันนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เดิมๆสวยๆนะครับ เครื่องไม่เคยแกะ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางหลังก็ยังพอใช้ได้ครับ ท้ายแห้งดีอยู่นะครับ มากับผานหก เฮ้ยผานห้า อะไร คันนี้ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที เช็คสภาพพร้อมใช้งาน สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท คันนี้ยังอยู่นะครับ สามหมื่นห้า บี เจ็ดพัน อี คูโบต้า มาดูคันนี้ แอล สองแปดศูนย์แปด มันคัดยังไม่เคยแกะนะครับ ตัวรถกับใบดัน หนึ่งแสนห้าหมื่น ไอ้หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ ถ้าตัวรถกับใบดัน คันนี้ยังอยู่นะครับ ยู เอ็ม Tyson ห้าหมื่น บาทตามสภาพ เครื่องติดยาก ต้องรอถึงติดนะครับ ข้างหลังดีนะครับ คาดีไม่แตก ตัวรถกับใบดันขายห้าหมื่นบาทครับ คันนี้ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ติดจองแล้วนะครับขอบคุณลูกค้า จังหวัดชุมพรเป็นอย่างสูงนะครับ อันนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงเราโรตารี่มือสองครับ ราคาก็ ต่อรองได้นะครับตามป้าย ผานพวนผาน โรตารี่ผานขุดมัน ผานยกล่อง โรตารี่มือหนึ่ง โชคชัยราคาเริ่มต้น สี่หมื่นสี่พัน บาทครับ คันนี้เข้าใหม่นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด เช็ครั่วเช็คซึม เก็บสภาพพร้อมใช้งาน ทำสีรอบคันนะครับคันนี้ แสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท ถ้าตามสภาพก็มาต่อรองรถได้ครับ เก็บพร้อมใช้ทำสีทั้งคันแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับเครื่องดีเกียร์ดีครับเช็คทุกระบบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ ที เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าร้อย ขาวนอกอิสกิครับ เป็นเครื่องสองสูบนะครับ โฟวินขับสี่มาพร้อมกับ โรตารี่เมตรยี่สิบครับ สวยเดิม ยังไม่เคยใช้งานเมืองไทยนะครับ คันนี้คูปต้า สี่ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ คันนี้ สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ รถพร้อมใช้งานเช็ครั่วซึมให้เรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้ว มากับผานหกครับ ยางมีปะที่หนึ่งนะครับ อันนี้ยังอยู่นะครับรถเกี่ยว เจ็ดหมื่นเก้าครับ อีสกิสามสองสอง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท รถ ใช้งานได้ปกตินะครับ คันสุดท้าย แอล สามสองศูนย์สอง ดี ที ตัวเปล่าขาย หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โฟวินขับสี่ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เครื่องดีเกียร์เข้าได้หมดนะครับ ขายตามสภาพสอง เอ่อหก ตัวรถเป็นขายตัวเปล่านะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ